สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องของเขานะครับ วันนี้ก็ แอดมินสิพาพี่น้องนะครับ มาตามแนวทางของลุงผาดอีกนะครับลุงผาดงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นให้สามศูนย์นะครับ แต่ออกตัวกลับออกศูนย์สาม งวดนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นได้เฮ็ดไว้ให้ไป แนวทางหรือเพิ่นสิว่าจังใดนะครับเดี๋ยวเราไป ฟังนำกันนะครับไปชมนำกัน พี่น้องเขามาแล้วฝากกดติดตามไว้นะครับ ฝากกดติดตามไว้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพิ่นนำเด้อนะครับกดติดตามไว้หาเที่ยพี่น้องอยากตามตัวเลขแนวทางของเพิ่น จังสีหาง่ายนะครับพี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนทุกเทื่อที่ทางช่องของเขาได้อัปโหลดคลิปลงไปนะครับ จังใดพี่น้องก็ลองตามเบิ้ง หาเที่ยเป็นโชคลาภของเขา เพราะว่าเขามาตามงวดแรกเพิ่นก็เข้าเลยนะครับตัวเลขเพิ่นก็เข้าเลย ตัวเลขเพิ่นก็บ่หลายหรอกครับหาคู่หกคู่นี่แหละ งวดที่ผ่านมาก็ถามว่าเพิ่นถูกว่า เพิ่นบ่ถูกนะครับ เพิ่นมั่นใจเพิ่นบ่กลับเลยนะครับเพิ่นมั่นใจแบบบ่กลับเลย ใส่ตรงๆเลย อ่ะงวดนี้เดี๋ยวเราไปตามเบิ้งถามเบิ้งนะครับ กับแนวทางของลุงผาดนะครับ เดี๋ยวแอดมินสิพาพี่น้องนะครับผมมาตามเบิ้งตัวเลขแนวทางของ ลุงผาดนะครับ ว่าเพิ่นสิได้ตัวใด วันนี้เพิ่นสิได้ตัวใดเพิ่นสิมีแนวทางอย่างใดให้กับพี่น้องไปพิจารณาเบิ้งไปเปรียบเทียบเบิ้งนะครับเด้อ
อืม
เป็นแนวทาง ไม่มีผู้ใดฮู้ว่าสิออกตัวใดมาตัวใด
ใกล้เคียงตัวใดก็จังเอาล่ะติ
เอาไป เอาเป็นแนวทางนะครับ มันกำลังจดให้อยู่นะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย งวดที่ผ่านมาเพิ่นบ่ได้ <laughs> บ่กลับเจ้าของสูตรบ่กลับ <laughs> ผู้อื่นเอาไปเขาเจ้ากลับเหมือนตลอด
อืม
เจ้าของสูตรบ่กลับ
มันก็ซ้ำนี่แหละที่จะ
นี่ซ้ำนี่บ่
จะจะได้เนาะใส่มักแต่จะพูดที่มักแล้วก็เด่นหากับเก่านี่แหละ
เด่น เด่นเก้ากับห้าตัวนี้เด่นก็กัน
ซ้ำกันเด้มันเป็นมันสิเป็นอยู่คนละหลัก
อ๋อนี่คนละหลัก
อืม มันสิเป็นหลัก
เด่นหากับเก้า
หลักหลักบนกับหลักล่างอย่างสินะ
โอ้
สวดมัน
มันสิเป็นบนกับล่าง
อ่า
บนกับล่างมันคาดว่า ว่าตัวนี้มันกลับกันเลยมันวะนะ
เออมันเป็นกลับกัน
อ๋อ
อ๋อจากเสียมาใส่นะ
อืมอืม หานี่ก็สิมีหาสี่หาศูนย์หาเก้าเนาะ
อ่า
ห้าสี่ ห้าศูนย์ ห้าเก้า เก้าก็สิมีเก้าสี่ เก้าสี่ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าห้า
อืม
เก้าห้ากับห้าเก้าตัวเดียวกันพวกเขียนก็ได้
แต่มันก็ตัวเดียวกัน
อ่า นะครับ
มันก็ซ้ำนั่นแหละกัดมัก
อืม
ตัวอื่นก็เอาใส่กันผู้มักตัวเพื่อหาเลขกันเจ้าดีตัวอื่น
คันว่า อ่า
เอาเอาใส่กันลองเบิ่ง
คันว่า จับมาใส่เตีย
เออจับมาใส่จับมาใส่เก่าใส่หางสินะ
อ่า แต่แต่ของของลุงผ่านนี่สิจับให้เท่านี้นะครับ
เออหาตัวนี้
นี่เพิ่นสิจับให้เท่านี้นะครับ เพิ่นว่ามีเท่านี้แหละเพิ่นว่าสินะครับ อันนี้เป็นแนวทางนะครับแล้วนี่เป็นงวดที่สองนะครับงวดที่สองของลุงผาดนะครับ งวดแรกเข้าไปแล้วงวดที่สองนะครับ เล่นหานะครับมีหาสี่หาศูนย์หาเก้า เล่นเก้าก็มีเก้าศูนย์เอ้ยเก้าสี่เก้าศูนย์เก้าสองนะครับ เป็นงวดที่สองนะครับเป็นงวดที่สอง งวดที่สองเด้อพี่น้องเด้อ ก็ลองตามเบิ้งนะครับลองตามเบิ้งเพราะว่าของเพิ่นนี่มันเข้ามาตลอด แต่ว่าแอดมินเพิ่งจะมา ขอแนวทางเพิ่นลงเป็นคลิป ให้พี่น้องได้รับชมงวดนี้เป็นงวดที่สองนะครับงวดแรกก็เข้าไปแล้วนะครับ อันนี้งวดที่สอง นะครับ
ซื้อมันก็ซื้อได้ทั้งไปไปกลับมันละทั้งกลับมันละมันหันแล้วแต่ผู้มักซื้อ
เดี๋ยว แม่นอยู่
เออมันบ่ทัน
ผู้ผู้มักกับ ผู้มักแห้งกับพวกกลับกับนี้
บ่กลับก็มี
คือจังเจ้าของคน <laughs> มักแห้งเลยพวกกลับงวดนึงกัน
บ่กลับ
เอออันนี้งวดที่สองนะครับเด้องวดที่สอง
มันมัก
หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
มันมักตัวอื่นใส่เขาใส่กันล่องเบิ่งตัวของกันเจ้า
ฮะฮะเทียว่า
อ่า
ไอ้ตัวบเด่นฮะเทียบแมนตัวนี้มาสิตีเอาตัวอื่นมาประกบก็ได้เนาะแต่
เออ เออ เออมาประกบใส่เบิ่งสินะ
แต่ว่าหลวงนี่สิเน้นให้คือหากับเก้า
หากับเก้า
ตัวเด่น
อืมตัวเด่น
ตัวเด่นนี่คือหากับเก้าเด้อพี่น้องเด้อ กันบ่มักตัวที่มาประกบ จังสี่จังศูนย์จังสอง
เอาตัวอื่นใส่ก็ได้
เก่าตัวอื่นมาใส่ก็ได้นะครับแต่ตัวเด่นเพิ่นให้ตัวนี้นะครับ กันพี่น้องบ่อยากเอาตัวได้มาใส่กับไปแต่มันคอรอรถก็ได้นะครับใช้เดียวเลยก็ได้ เพราะว่ามันกับเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะไม่ผู้ใดฮู้ว่าจะออกตัวใด คนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่กาฬสินธุ์นะครับ แต่ทีแน่ๆก็คือบอกก้อนหมุน บอกบอกก้อนจับ นะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางเป็นการคำนวณ เดาเหตุการณ์ไว้ทั้งหน้า ว่าเลขโชคลาภในวันที่หนึ่งเมษายนนี่สิเป็นเลขอยู่ในนี้จังซี่นะครับ เป็นการคำนวณไว้ วางวางไว้เป็นแนวทางนะครับพี่น้องชมเป็นความบันเทิงนะครับเด้อ พอดีแอดมินก็มาเรียนมาคุยกับเพื่อน ก็เลยได้แนวทางไปพี่น้องได้รับชมนำถ้าที่เป็นโชคลาภพี่น้องเบื้องแล้วสิเก็บไว้เป็นสถิติก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นเพียงแค่การคำนวณนะครับการคำนวณมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเลยได้แนวทางไปพี่น้องได้รับชมนำ ถ้าที่เป็นโชคลาภพี่น้องเบื้องแล้วสิเก็บไว้เป็นสถิติก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นเพียงแค่การคำนวณนะครับการคำนวณมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ นะครับ เงินทองกับของหายาก พี่น้องสิใส่ใจก็ให้ระมัดระวังจักหน่อยนะครับ เกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ขึ้นอยู่กับ ผู้มีโชคมีดวงนะครับ เพิ่นคำนวณเขาทุกงวดแต่ว่าเพิ่นก็บ่ถือทุกงวดดอก มีรุดหน้ารุดหลังบางเทื่อเพิ่นก็ ห้าบาทสิบบาทนะครับ บางเทื่อบางเทื่อก็บ่ลงทุนนะครับคำนวณให้ได้อยู่แต่บ่ลงทุน
ว่าไป
เพราะว่าคนทางบ้านเฮาก็ บ่ค่อยมักกันลงทุนปานใดนะครับ เฮ็ดไว้ก็พอเป็นกระสายพอเรียกน้ำย่อยห้าบาทสิบบาท แต่ว่าคันพี่น้องสิเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเป็นโชคลาภก็นำไปเบิ่ง ไปเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นสำนักอื่นเบิ่ง ที่พี่น้องเคยติดตามมานะครับ พี่น้องกดติดตามไว้นะครับเด้อกับแนวทางลุงผาดนะครับ กดติดตามทางช่องของเฮาไว้ พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือน ทุกครั้งที่เฮาอัปโหลดคลิปนะครับ บางท่านก็ว่าบ่เห็นหาบ่เห็นหัวแต่สิเห็นน้ำก้นเลขออกแล้วว่าซั่น กับพยายาม ค้นหานะครับ ช่องเฮงรุ่งเรืองห้าเก้านะครับ YouTube เด้อนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งเฉพาะ YouTube นะครับ บางเทื่อกับพอเฮงกับพ่อได้เอาไปลงใน เฟซบุ๊กนะครับบ่ได้บ่ได้เอาไปลงในเพจ เป็นแนวทางกันนะครับเด้อ
ไง อันนี้เขาไปซื้อใช้เขาคือกันน่ะตัวทุ่มใดเขาดังๆเขาก็คงเอาไปใช้
อ่า เจ้าได้ว่าแน่ๆติ
เออ
<laughs> เอาไปเปรียบเทียบเอาไปจับใส่กันเบิ่ง
กันเบิ่งกันน่ะ
อ่า ตอนงวดนี้เขาเจ้าก็ว่าอยู่เด้ เก้าเด่นเด้เขาเจ้าว่า
อืม
ตามที่มันไปถามหลายอาจารย์แล้วเนาะเพิ่นก็ว่าเก้าอันละเก้ามาอยู่ คันว่าเก้าก็คือสิเป็นเก้าอยู่ดอกแต่ว่าผู้ใดสิว่าเก้าตัวใดเนี่ยตอนละเป็นเก้าหยัง
อืม
พี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้แล้วครับแคปหน้าจอเอาไว้ แล้วก็นำไปพิจารณาเบิ่ง เก็บไว้ถ้าเป็นสถิตินะครับ เอา จังใดก็คือสิเป็นโชคลาภอยู่ดอกงวดนี่ ใกล้ๆมือนะครับใกล้ๆมือ ใกล้ๆมือหวยออก เดี๋ยวแอดมินสิมาตามเพิ่นอีกเที่ยนึงนะครับว่าเพิ่นจะมีการเปลี่ยนแปลงบ่ หรือเพิ่นสิยืนยันว่าซ้ำเก่าหรือสิเพิ่มสิลดจังใดจังมาตามกันเนาะครับเนาะ
มันจะสิเพิ่มให้แล้วล่ะ
อ่าไม่ได้จะเพิ่มให้
นี่
<laughs> ยันว่าโชคดีที่
เออบ่โชคดีก็สิเพิ่มให้
เออไม่ได้จะเพิ่มให้
อืม
เออ เพิ่มก็เพิ่มว่าหลายดอกเพิ่มจากคู่สองคู่
ตอนนั้นละ
เออถ้าแท้ไปเขากับความฝันเนาะ
อืม
ปฏิไปฝันได้แดงใจไวมาใกล้ๆกันก็เสียมาบอกคือเก่าเนาะลุงผาดเนาะ
อืม ไว้คือเรา
อ่า เอามาบอกคือฟังคือเก่าน่ะถ้าแท้ ไปฝันได้แดงจึงครึ่งตัวนั่นเด้อแดงบ่สิว่า ห้าศูนย์หรือเก้าศูนย์นั่นแหละแดงจึงครึ่งว่าสั่นก็สิสัตว์โดยที่เธอ <laughs> อ่ะให้สุขๆกันมาล่ำๆรวยๆกันทุกท่านทุกคนครับ เฮงๆรวยๆเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ